ราศีกุม ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกับท่านมากที่สุด เงินท่านถือว่าเด่นในเดือนนี้ ต่อไปนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิด ที่ท่านลงมือทำ ค่อนข้างที่จะราบรื่น ไร้อุปสรรค สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีความสำคัญกับดวงชะตาของชาวราศีกุมยิ่งนัก ถึงแม้ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะมีดาวใหญ่โคจรกันเพียงแค่2ดวง แต่ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นพื้นฐานดวงของท่านยังคงเดินอยู่ในตำแหน่งที่ดีทิศทางที่ดี และถือว่าการเงินการทองในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะไปได้ดีเลยสำหรับชาวราศีกุม และในวันที่ 9 พฤศจิกายนนั้นจะเป็นดาวศุกร์ย้ายราศีเปลี่ยนแปลงตำแหน่งวันที่ 16 พฤศจิกายนจะเป็นดาวอาทิตย์ย้ายราศีเปลี่ยนตำแหน่งเช่นกันซึ่งนั่นก็ถือว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงแม้ว่าจะมีดาวใหญ่โคจรกันเพียงแค่2ดวงแต่ดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะตอบรับเป็นอย่างมาก ชาวราศีกุมดวงชะตาของท่านหากเข้าใกล้ช่วงสิ้นปีหรือเข้าใกล้ในช่วงปีใหม่ ในตอนนี้ถือว่าเป็นรอยต่อของปีดวงชะตาของชาวราศีกุมในแต่ละปีนั้นดวงของท่านจะพุ่งจะแรงในช่วงปลายปี ซึ่งถือว่าตัวท่านนั้นก็สัมผัสได้ต้องบอกชาวราศีกุมเลยว่านับแต่นี้เป็นต้นไปดวงท่านจะดีวันดีคืนการใช้ชีวิตการทำงานการเงินของท่านจะเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่จะต้องแลกมานั่นก็คือตัวท่านนั้นจะต้องเสียเวลาหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะต้องมีการปรับตัวในช่วงแรกของการเปลี่ยนแปลงในทุกๆครั้งท่านอาจจะต้องเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานหรือกับการปรับตัวการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามานั้นบั้นปลายสุดท้ายแล้วท่านจะภูมิใจท่านจะพบเจอกับความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีอย่างแน่นอนและในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะมี3สิ่งที่ถือว่าเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมและจะเป็นสิ่งที่ดี และก็จะมี3สิ่งเช่นกันที่ถือว่าหากเกิดขึ้นมาจะเกิดปัญหากับตัวท่านขอให้ท่านหลีกเลี่ยงขอให้ท่านหาวิธีป้องกันหาวิธีแก้ไขเพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นสำหรับเรื่องที่ดี3เรื่องแรกที่ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่านเรื่องที่1ชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤศจิกายนอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินอะไรที่เกี่ยวข้องกับรายได้รายรับ ค่อนข้างที่จะดีอย่างมากสำหรับท่าน สำหรับในเรื่องนี้ต้องบอกว่าชาวราศีกุมภ์การเงินการทองของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนต้องถือว่าเป็นเอกต้องยกให้เป็นที่หนึ่งการเงินการทองของท่านนั้นจะหลั่งไหลเข้าสู่ตัวท่านค่อนข้างที่จะราบรื่นไม่พบเจอกับอุปสรรคมากนักถึงแม้จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นแต่ท่านนั้นก็จะสามารถแก้ไขผ่านพ้นได้อย่างแน่นอนหากตัวท่านนั้นต้องการที่จะประกาศขายสินค้าบางสิ่งบางอย่างหรือต้องการที่จะให้เช่าพื้นที่รวมไปถึงการเซ้งร้านต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะรอคอยเพียงไม่นานก็จะมีกลุ่มคนที่สนใจบุคคลที่สนใจ เข้ามาตั้งโต๊ะเจรจาและจบลงด้วยการปิดดีลปิดโครงการได้สำเร็จก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะไปได้สวยและก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำเงินทำทองให้กับชาวราศีกุมภ์ และชาวราศีกุมภ์ในตอนนี้ต้องบอกว่าอาชีพเสริมอาชีพพิเศษที่ท่านเคยคิดไว้ในครั้งก่อนก็มีโอกาสที่ในเดือนพฤศจิกายนท่านจะได้สัมผัสท่านจะได้เอาแบบแผนเอาโปรเจกต์นั้นกลับมาปัดฝุ่นมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ทำเป็นรูปเป็นร่างเสียทีและก็มีเกณฑ์ที่มองดูแล้วค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก หากท่านตั้งใจหากท่านมีความเพียรมานะพยายามในช่วงแรกทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะลงเอยด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลตอบแทนกลับมาหาตัวท่าน และยังคงรวมไปถึงการที่ท่านนั้นยื่นเอกสารเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ท่านกังวลสิ่งที่ท่านนั้นกลุ้มอกกลุ้มใจว่าปัญหาเหล่านี้ท่านจะพบเจอและจะสามารถแก้ไขได้หรือไม่ต้องบอกชาวราศีกุมเลยว่าในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะราบรื่นสำหรับท่าน สิ่งที่ท่านกลัวสิ่งที่ท่านกังวลนั้นจะไม่ปรากฏให้ท่านพบเจอ รวมไปถึงลายเซ็นของบุคคลสำคัญที่ท่านตามหามานานนั้นท่านก็จะพบเจอและได้อย่างง่ายดายก็ถือว่าในตอนนี้ภาพรวมการเงินการทองของท่านในเดือนพฤศจิกายนนั้นถือว่าดีอย่างมากเลยทีเดียว เรื่องที่2ชาวราศีกุมภ์ภายในเดือนพฤศจิกายน ท่านจะได้คำพูดคำจาวาจาของท่านนั้นจะเรียกงานเรียกเงินเรียกโอกาสดีๆให้กับท่านถือว่าภายในเดือนนี้คำพูดของท่านพูดนกเป็นนกพูดไม้เป็นไม้เรียกเงินเรียกทองได้ดีนักแล สำหรับในข้อนี้ชาวราศีกุมต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้คำพูดคำจาของท่านนั้นถือว่าดีอย่างมากถือว่าคำพูดคำจาของท่านนั้นจะสามารถเรียกเงินสร้างโอกาสให้ท่าน คำพูดคำจาในที่นี้เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานการติดต่อประสานงานจะไหลลื่นการติดต่อประสานงานต่างๆจะไหลลื่นไม่ว่าท่านจะเข้าไปติดต่อเกี่ยวกับการพูดคุยลูกค้าหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะเข้าไปติดต่อเกี่ยวกับการทำธุรกรรมต่างๆ ท่านจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ท่านคิดที่ท่านนึกค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จสูงและรวมไปถึงตัวท่านจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นั้นท่านจะสามารถพูดจาถูกกาลเทศะวางตัวดีเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับความไว้วางใจจากคำพูดคำจาของท่าน ทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆได้รับงานชิ้นโบแดงหรือได้ทำโปรเจกต์พิเศษตัวท่านนั้นถือว่าในตอนนี้คำพูดคำจาจะเปิดทางทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะดีอย่างมาก แต่ชาวราศีกุมภ์ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องคำพูดอยู่บางสิ่งบางอย่างท่านต้องหลีกเลี่ยงการพูดจาแบบไม่สุภาพการพูดคำด่าคำการพูดคำหยาบด่าทอสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่อัปมงคลท่านอย่าได้พูดอย่าได้ทำในลักษณะนี้เพราะจะทำให้คำพูดคำจาของท่านที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นเสื่อมคลายลงขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ เรื่องที่3ชาวราศีกุมภ์ภายในเดือนพฤศจิกายนท่านจะได้ดวงของคนในครอบครัวท่านจะได้ดวงของคนรักเข้ามาเสริมเข้ามาหนุนดวงชะตาของท่านหากท่านทำอะไรปรึกษาครอบครัวหรือมีครอบครัวอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะไปได้สวยต้องบอกว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะรวยยกทีมมีเกณฑ์ที่จะรวยกันทั้งครอบครัว สำหรับในข้อนี้ต้องบอกว่าชาวราศีกุมภ์ตัวท่านนั้นในตอนนี้พื้นฐานดวงของท่านจริงๆแล้วก็ถือว่าดีลำพังตัวท่านนั้นดวงก็ถือว่าเป็นคนดวงดีคนหนึ่งและในตอนนี้ท่านยังคงได้ดวงของคนรักดวงของสมาชิกครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาลูกๆและหลานดวงของเขาเหล่านั้นในตอนนี้เข้ามาเสริมเข้ามาหนุนดวงชะตาท่านนั้นดีนักแล ท่านจะหยิบจะจับอะไร ค่อนข้างที่จะไปได้ไกลกว่าที่ท่านคาดคิดก็ถือว่าในตอนนี้ค่อนข้างที่จะดีอย่างมากและรวมไปถึงเรื่องโชคลาภดวงชะตาของท่านนั้นจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่หนึ่งครั้งแต่โชคใหญ่ของแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันตามบุญตามกุศลที่เคยสร้างกันมา แต่โดยรวมภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ท่านจะได้โชคใหญ่มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เลขมงคลจากสมาชิกคนในครอบครัวจากลูกๆและหลานหรือแม้แต่ท่านจะได้เลขมงคลจากวันเกิดจากเลขวันครบรอบต่างๆถือว่าเป็นเลขมงคลท่านไม่ต้องไปวิ่งหาเลขเด่นเลขดังที่ไหนแต่ชาวราศีกุมภ์ท่านจะได้เลขมงคลจากคนในครอบครัวของท่านก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะรวยยกทีมรวยยกแก๊งเลยทีเดียว และนี่ก็คือ3เรื่องดี3เรื่องเด่นที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องไฮไลท์เลยว่ามีเกณฑ์เกิดขึ้นกับท่านสูงหากเกิดขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่เกิดความเป็นสิริมงคลยิ่งนัก และเช่นกันเดือนพฤศจิกายนชาวราศีกุมภ์ท่านก็ต้องระวัง3เรื่องราวนี้ให้ดีซึ่ง3เรื่องราวนี้มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่านสูงเช่นกันขอให้ท่านระมัดระวังหากท่านหลีกเลี่ยงป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้เชื่อว่าแทบจะไม่มีอะไรมาฉุดมาเหนี่ยวรั้งท่านได้เลย เรื่องที่1ชาวราศีกุมภ์ภายในเดือนพฤศจิกายนขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดของท่านให้ดีมีเกณฑ์ที่ท่านจะพูดแล้วเรียกเงินเรียกงานเรียกโอกาสได้ และในทางกลับกันคำพูดของท่านจะสร้างภัยจะเกิดปัญหาได้เช่นกัน สำหรับในข้อนี้ต้องบอกว่าชาวราศีกุมภ์ในข้อดีนั้นตัวท่านจะสามารถพูดจาเรียกเงินเรียกทองได้แต่ในทางกลับกันท่านก็ต้องระมัดระวังคำพูดเช่นกันก็เปรียบเสมือนว่าเป็นดาบสองคมท่านต้องระวังชาวราศีกุมภ์ท่านต้องระวังคำพูดแรงๆคำพูดคำจาที่พูดโดยที่ไม่คิดนั่นถือว่าเป็นอันตรายกับตัวท่านอย่างมากจะทำให้เกิดปัญหาหากตัวท่านนั้นพูดจาแรงๆใช้คำพูดที่แรงกับคนในครอบครัวก็ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ดวงชะตาของคนในครอบครัวนั้นเข้ามาเสริมเข้ามาหนุนดวงของท่านหากท่านพูดจาแรงๆหรือแม้แต่มีการทะเลาะมีการโต้เถียงก็อาจจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นตกลงได้ดวงชะตาของท่านในตอนนี้ได้คนในครอบครัวอาศัยดวงของคนในครอบครัวซึ่งถือว่าจะทำให้ดวงชะตาของท่านดีแต่หากท่านใช้คำพูดที่รุนแรงไม่ว่าท่านจะพบเจออะไรที่ผิดหูผิดตาท่านเข้าไปต่อว่าท่านไปกล่าวตักเตือนในตอนนี้ขอให้ท่านหลีกเลี่ยงไปก่อนหากเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ท่านสามารถมองข้ามได้ก็ขอให้ท่านปล่อยผ่านระวังการที่ท่านนั้นจะทะเลาะผิดใจกับคนในครอบครัวนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องใหญ่โตลุกลามบานปลายในอนาคตได้ ขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดให้ดีและยังคงรวมไปถึงคำพูดหยอกล้อคำพูดทีเล่นทีจริงกับเพื่อนร่วมงานคนที่ได้ยินคนที่ได้ฟังนั้นอาจจะไม่พอใจ อาจจะไม่สนุกด้วยและอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวเกิดทะเลาะเบาะแว้งขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีและชาวราศีกุมภ์ท่านยังคงต้องระวังการด่าทอการพูดจาคำหยาบซึ่งถือว่าจะสร้างความไม่เป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านถือว่าจะสร้างพลังงานลบกับตัวท่านขอให้ท่านระมัดระวังหลีกเลี่ยงในข้อนี้ให้ดีในเดือนพฤศจิกายนนั้นคำพูดคำจาของท่านค่อนข้างที่จะมีมนต์ขลังค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์พูดจาอะไรก็ขอให้ท่านระมัดระวังคิดให้ดีก่อนพูดเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้น เรื่องที่2ชาวราศีกุมภ์ในตอนนี้ท่านระมัดระวังท่านอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดไม่ว่าจะด้วยเรื่องเงินก็ดีหรือแม้กระทั่งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องระมัดระวังให้ดี หากพูดถึงเรื่องการเงินการทองในตอนนี้ท่านอาจจะมีคนใกล้ตัวท่านเข้ามาขอหยิบยืมเข้ามาขอยืมทรัพย์สินเงินทอง หรือแม้แต่ให้ตัวท่านนั้นเข้าไปเซ็นค้ำประกันต่างๆนานาหรือใช้ชื่อใช้สิทธิ์ของท่านในการผ่อนในการจ่ายในการกู้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอกับปัญหาในอนาคตและต้นเหตุต้นตอก็จะเกิดจากการที่ท่านนั้นไปช่วยเหลือคนอื่นขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี มีเกณฑ์มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านสูงเลยทีเดียว และยังคงรวมไปถึงในตอนนี้หากชาวราศีกุมภ์ตัวท่านนั้นมีแบบแผนงานพิเศษมีโปรเจกต์ที่ท่านคิดไว้หรือมีอาชีพเสริมที่ท่านซุ่มทำไว้ท่านต้องระวังการที่ท่านบอกกับบุคคลที่2บุคคลที่3ท่านต้องระวังหน้าต่างมีหูประตูมีช่องระวังงานของท่านจะถูกขโมยจะถูกก๊อปปี้จะถูกลอกเลียนแบบได้ ขอให้ท่านระมัดระวังในตอนนี้อะไรที่เก็บเป็นความลับได้ท่านควรที่จะเก็บขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะถูกหลอกมีเกณฑ์ที่คนที่ไม่หวังดีนั้นจะเข้ามาทำให้ท่านเกิดความเสียหายได้ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ เรื่องที่2ชาวราศีกุมภ์ภายในเดือนพฤศจิกายนขอให้ท่านระมัดระวังการลื่นการล้มหรือการกระแทก การลื่นการล้มการกระแทกนั้นอาจจะเกิดจากการเดินการวิ่งการออกกำลังกายต่างๆมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะหน้ามืดมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะลื่นจะล้มจะเกิดอุบัติเหตุต่างๆนานาทำให้ท่านนั้นเกิดบาดเจ็บเกิดอันตรายระวังการลื่นการล้มการกระแทกจะทำให้ท่านได้รับอันตรายได้ และท่านภายในเดือนนี้ท่านยังคงให้ความสำคัญกับสัตว์ต่างๆให้ดีระมัดระวังสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวท่านหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านรวมไปถึงสัตว์มีพิษแมลงมีพิษต่างๆ สัตว์เลี้ยงของตัวท่านนั้นท่านต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ที่สัตว์เลี้ยงของท่านจะไปสร้างความวุ่นวายจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลที่อยู่รอบๆจนนำพาให้ท่านนั้นต้องเสียเงินเสียทอง ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในข้อนี้ และชาวราศีกุมภ์ตัวท่านยังคงต้องระวังสัตว์เลี้ยงของคนอื่นอาจจะเข้ามาทำอันตรายกับตัวท่านได้ รวมไปถึงแมลงต่างๆสัตว์มีพิษ หรือแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานต่างๆท่านต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอจะเผชิญหน้าภายในเดือนนี้มีเกณฑ์สูงที่ท่านจะได้รับอันตรายจากสัตว์ต่างๆแมลงต่างๆสัตว์มีพิษต่างๆขอให้ท่านระมัดระวังสถานที่รกร้างสถานที่มืดสถานที่อันตรายท่านไม่ควรที่จะสัญจรหรือหากมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางต้องสัญจรก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางอันตรายและใช้อุปกรณ์ป้องกันอุปกรณ์ safety ภายในเดือนนี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี เรื่องที่ 3 ภายในเดือนพฤศจิกายนชาวราศีกุมขอให้ท่านระมัดระวังข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองมีเกณฑ์จะตกหล่นสูญหายได้ภายในเดือนนี้ สำหรับในข้อนี้ชาวราศีกุมขอให้ท่านระมัดระวังทรัพย์สินข้าวของเงินทองของท่านมีเกณฑ์ที่จะตกหล่นสูญหายได้ไม่ว่าท่านจะมีการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ขอให้ท่านคอยหมั่นตรวจเช็คทรัพย์สินเงินทองของท่านแก้วแหวนนาฬิกาโทรศัพท์มือถือของท่านให้ดีระวังการวางหลงการวางลืมหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอาจจะทำตกหล่นสูญหายได้และสิ่งที่ท่านควรจะระวังอีกหนึ่งอย่างก็คือสถานที่เปลี่ยวสถานที่มืดสถานที่อันตรายท่านไม่ควรที่จะเข้าไปข้องแวะท่านควรที่จะหลีกเลี่ยงท่านต้องระวังการถูกฉกชิงวิ่งราวให้ดีมีเกณฑ์ที่ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินต่างๆของท่านจะตกหล่นสูญหายภายในเดือนนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี ซึ่งทั้ง3เรื่องราวที่กล่าวมานั้นก็ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมหากเกิดขึ้นมาแล้วก็จะทำความลำบากความอึดอัดใจให้กับตัวท่าน ท่านควรที่จะหลีกเลี่ยงท่านควรที่จะป้องกันเพื่อไม่ให้ทั้ง3ปัญหานี้เกิดขึ้นกับตัวท่าน และสำหรับการเสริมดวงชะตาของชาวราศีกุมภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนแรงของท่านอีกหนึ่งเดือนเป็นเดือนที่มีความสำคัญเป็นเดือนที่มีความพิเศษกับท่านยิ่งนัก และยิ่งเข้าใกล้ในช่วงปลายปีก็ถือว่าเป็นรอยต่อของปีหากชาวราศีกุมต้องการที่จะทำการเสริมดวงชะตา ท่านควรที่จะไปไหว้องค์พระประธานหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นควรที่จะไปกราบไหว้สักการะปิดทององค์พระปรางประจำวันเกิดของท่าน เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลเพิ่มพลังบวกให้กับตัวท่าน สิ่งที่สองชาวราศีกุมท่านควรที่จะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบ และทุกครั้งที่ท่านไหว้พระสวดมนต์ท่านควรที่จะกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นการขอขมาเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมซึ่งกันและกันในความเชื่อนั้นอุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหากท่านกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศบุญแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นทันตาเห็น สำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ภายในเดือนพฤศจิกายนก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะดีอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างเช่นกันที่ท่านนั้นไม่ควรที่จะมองข้ามไม่ควรที่จะประมาท ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่ดูดวงเจาะจงของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆภาพรวม ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์นั้นหากท่านฟังแล้วเห็นว่าเป็นสิริมงคลกับตัวท่าน ก็ขอให้ท่านกล่าวคำว่าดวงชะตาของข้าพเจ้าจะไม่เป็นสองรองใครดวงชะตาของข้าพเจ้าจะดีวันดีคืน รวยไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ